ค่ะทุกท่านก่อนที่จะเข้าไปชมที่ดินนะคะก่อนที่จะพาทุกท่านเข้าไปชม ที่ดินแปลงต่อไปค่ะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ช่องบอกขายสไตล์ป้าค่ะรับจ้างรีวิวที่ดินทั่วไทยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือที่ดินที่มีบ้านหรือจะขายบ้านเก่าบ้านใหม่บ้านจัดสรรบ้านมือหนึ่งมือสองสามารถติดต่อมาได้นะคะเรารับจ้างรีวิวทั่วไทยค่ะโดยที่ไม่มีค่านายหน้านะคะรายละเอียดสามารถโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้บอกขายสไตล์ป้าพาทุกท่านมาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงค่ะ นี่ค่ะแปลงนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ตอนนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะคะจุดนี้น่ะที่เรายืนอยู่นี่ค่ะ เป็นเขตติดต่อกับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเลยนะคะด้านนู้นค่ะก็จะเป็นชุมชนบ้านคนล้อมรอบเลยนะคะตรงนั้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตรงนั้น ทีมงานในพื้นที่บอกว่าเป็นบ้านกำนันนะคะแล้วมาดูหน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้ค่ะหน้ากว้างนี่ค่ะ จากจุดนี้ค่ะ ดงกล้วยตรงนี้ยาวเข้าไปด้านในค่ะแล้วก็ไปถึงตรงนู้นค่ะที่น้องปอยืนอยู่ทีมงานยืนอยู่ค่ะหน้ากว้างประมาณ นะคะประมาณ40 เมตรค่ะ เกือบเสาไฟฟ้าหนึ่งเลยนะคะนี่คือเสาไฟฟ้าตรงนี้ แล้วก็เสาไฟฟ้าด้านนู้นค่ะ ด้านนู้นค่ะเห็นไหมคะ กว้างมากแล้วที่ดินแปลงนี้ค่ะถมแล้วเรียบร้อยค่ะเห็นไหมคะที่รถเราจอดอยู่ค่ะถมแล้ว ยาวเข้าไปด้านในเลยค่ะแล้วมาดูด้านนี้ค่ะ มาดูด้านนี้ตรงนี้ คันดินกั้นตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินขึ้นไปชมตรงนั้นก่อนค่ะ เป็นคลองน้ำ คลองน้ำชลประทานนะคะ เป็นคลองชลประทานค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ที่เรามาค่ะ ไม่มีน้ำนะคะไม่มีน้ำน้ำแห้งไปแล้วนี่ค่ะ ให้ทุกท่านรู้ว่าตรงนี้ มีคลองน้ำอยู่ และดูค่ะ กั้นคลองขึ้นมาสูงมาก สูงมากเลยค่ะ เนี่ยเราเดินขึ้นมาตรงนี้เมื่อกี้ และนู่นค่ะที่ดินแปลงที่เราจะพามาชมค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวไปให้ทีมงานให้รายละเอียดนะคะว่าที่ดินแปลงนี้ เจ้าของที่บอกขายราคาเท่าไหร่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราพาผู้ชมทางบ้านมาอยู่ที่ตรงนี้เขาเรียกว่า
ตำบลทุ่งหลวงครับ
ตำบลทุ่งหลวง
ครับ
อำเภอ
อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
จังหวัดราชบุรี
เขตติดต่อกับอำเภอเมืองกับ อำเภอหนองกระทุ่มไอ้ตำบลหนองกระทุ่ม
ตำบลเขตติดต่อหนองกระทุ่มนะคะเป็นทุ่งหลวง
ใช่ครับ ครับ ครับ
เป็นทุ่งหลวงนะคะ
แล้วก็ใกล้ตัวเมืองด้วยครับ
ใกล้ตัวเมืองใช่ไหมคะ
ครับ
เมื่อกี้ที่เราขับรถเข้ามาเนี่ยห่างจากเส้นหลักเนี่ย ประมาณเท่าไหร่คะเส้นหลักฝั่งนู้นนะ
ประมาณ500 เมตร
500 เมตรนะคะ แล้วก็ถนนลาดยางนี้อยู่หน้าที่ดินเราเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งเสาไฟอะครับ
หนึ่งเสาไฟฟ้า
ใช่ครับ
ถ้าเต็มเสาไฟฟ้านี่ก็จะประมาณ 45
40 ประมาณนั้น
ประมาณ45 เมตรเนาะก็กะคร่าวๆประมาณ40 เมตรนะคะหน้ากว้าง
ใช่ครับ แล้วเนื้อที่ที่ถมแล้วอยู่ที่ประมาณไร่กว่าๆใช่ครับ
ที่ถมแล้วนี่นะคุณสามารถมาปลูกบ้านพักอาศัยได้เลย
ใช่ ด้านหลังจะเป็นร่องสวนคือสามารถปลูกอะไรได้เลยปลูกมะพร้าว
อ๋อ แล้วมะพร้าวที่อยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ในที่เราไหม
ในที่ของเราครับ
ในที่ของเรา
ใช่ครับ
ปลูกมะพร้าวรอแล้วด้วย
ใช่ครับ
อือหือ ตรงนี้ค่ะแล้วดูเพื่อนบ้านล้อมรอบเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหดูค่ะดูและเห็นบอกว่าอยู่ห่างจากตลาดนัดไม่ไกล
อยู่ อยู่ห่างตลาดนัดประมาณ กิโลกว่าๆนัดจอแจ
กิโลกว่าๆนะคะ
สี่แยกห้วยชินสี
กิโลกว่าๆนะคะแล้วเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
13 ไร่ครับ
13 ไร่มีกี่โฉนดคะ
หนึ่ง หนึ่งไร่
โฉนดเดียว1เจ้าของนะคะ แล้วเจ้าของที่บอกขายราคาเท่าไหร่คะ
เจ้าของขายบอกขาดเลยครับ45 450,000
450,000นะคะไร่ละ 450,000 ขายยกแปลงนะคะไม่แบ่งนะคะไม่แบ่งค่ะแล้วก็ได้ยินมาว่าราคานี้ต่อรองไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ต่อรอง
แต่ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆ ถ้าอยากจะต่อรองกับเจ้าของเดี๋ยวทีมงานจะพาไป
จะพาไปต่อรองเองเลยนะ
ต่อให้ อ่าใช่ครับ
คุณจะพาคุณไปคุยกับเจ้าของที่เลยนะเพราะว่าเราไม่ได้บอกผ่านเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเออส่วนมากทีมงานของเราก็จะไม่ได้บวกอยู่แล้วครับ
เราไม่บวกอยู่แล้วเนาะ
ก็ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆอยากจะคุยต่อรองกับเจ้าของเอง
ค่ะ
เราก็สามารถพาไปได้ครับ
ค่ะ แล้วห่างจากถนนเพชรเกษมเท่าไหร่คะเนี่ย
แปลงนี้อยู่ที่ประมาณ3 กิโลครึ่ง
3 กิโลครึ่งนะคะแต่
ครับ
ไม่ต้องเพชรเกษมแล้วค่ะเอาแค่เส้นหลักนี้
ฮ่า
ก็หรูแล้วนะคะคือสุดยอดเลย
ใช่ครับ แล้ว ฝั่งตรงหน้าที่ก็เป็นคลองชลประทาน
เมื่อกี้พาผู้ชมทางบ้านขึ้นไปชมแล้ว
อ่าใช่ครับ
เป็นคลองชน
นี่เขาเพิ่งปิดนะครับพี่เมื่อวานเพิ่งยังเปิดอยู่
อ๋อมีหน้าเหรอมีรอยน้ำเหมือนกับกำลังจะแห้งไปนะคะ
นี่เขาเพิ่งปิด ใช่ ใช่เขามีประตูน้ำทางนู้นเปิดอยู่
อ๋อ จะมีประตูกั้นน้ำด้วยนะคะเวลา
อย่างเวลาถ้าเราต้องการใช้น้ำ
ค่ะ
แจ้งทางอบต.ได้
ก็เขาก็ปล่อยน้ำให้
แล้วเดี๋ยวใช่ครับเขาปล่อยให้
น้ำไฟไม่ต้องห่วงเลยนะคะน้ำไฟไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ครับหน้าที่เลยครับ3 เฟสเลยครับ
3เฟสอยู่หน้าที่ดินเลยนะคะนี่ค่ะหน้าที่ดินกว้างเกือบ1เสาไฟฟ้าเลยนะคะก็น่าจะประมาณ40เมตรค่ะนี่ค่ะแล้วที่ดินตรงนี้ค่ะถมขึ้นมาแล้วพร้อมที่จะปลูกบ้านพักอาศัยเลยไร่หนึ่ง
ไล่กว่าๆได้เลย
ไร่กว่าๆนะคะไร่กว่าๆแล้วก็ในที่ดินค่ะปลูกมะม่วง เนี่ยมะม่วงแล้วก็มะพร้าว โอ้ ปลูกมะม่วงไว้รอปลูกมะพร้าวไว้รอเลยนะคะเนี่ย โอ้มะพร้าวเยอะนะ ยาวไปเลยค่ะมาต้นมะพร้าวแล้วก็ต้นมะม่วง โอ้ที่ดินแปลงนี้สวยมากเลย ราคา
ใกล้บ้านกำนันด้วยครับ
450,000 บาท อ๋อตรงนี้คือบ้านกำนันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ตรงนี้คือบ้านกำนันค่ะท่านใดสนใจโทรมาสอบถามนะดูค่ะปลูกมะม่วงแล้วก็มะพร้าว ยาวเข้าไปด้านในเลย
ยกล่องไว้แล้วด้วย
เดี๋ยวมาดูพื้นที่ด้านหลังกันค่ะที่เราเดินอยู่นี่ก็คือถมขึ้นมาไร่กว่าๆนะคะสามารถปลูกเป็นบ้านพักอาศัยได้เลย สุดยอดสุดยอด
นี่ครับยกล่องไว้แล้วครับ สามารถดึงน้ำเข้าแล้วก็สามารถปลูก มะพร้าวปลูกอะไรได้เลยครับ
ค่ะ ทำการเกษตรได้เลย
ใช่ครับ
คุณจะทำสวนอะไรอ๋อยกร่องรอเลยด้วย
ครับ
อ๋อ ทุกท่านเห็นไหมคะเนี่ย ยกร่องไม่รอเลยเห็นไหมคะ โอ้ยสุดยอดเลยท่านใดที่กำลังมองหา ที่ดินทำการเกษตรอยู่ค่ะแปลงนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันค่ะถ้าท่านใดสนใจนะโทรมาค่ะแล้วเราจะพาท่าน ไปต่อรองกับเจ้าของที่เลยนะ ถ้าท่านบอกว่าราคานี้สู้ไม่ไหวเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของที่เลยค่ะเจ้าของที่อาจจะใจอ่อน ลดราคาให้นะคะยาวลึกเข้าไปด้านในค่ะเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่นะ
13 ไร่ครับ
13 ไร่ 1โฉนด
ครับ
คุดแดง
ครับ
1เจ้าของ
ครับ
ไม่ติดอะไร
ไม่ติดเลย
พร้อมโอนเลยนะคะ โทรมาสอบถามกัน
เดินทางสะดวกมากเลยพี่แล้วอยู่ไปแค่นี้หน่อยหนึ่งก็จะเป็นหอโฮมพัทก็คือที่ขายเครื่องไฟฟ้า
อ๋อ เท่ากับว่าอยู่ในเขตชุมชนเลยนะ
ใช่ครับ คือเดินทางสะดวกมากพี่ไปตัวเมืองได้หมดเลยทะลุได้หมดเลยพี่
ทะลุได้หมดเลยนะคะ สวยมากเลย <laughs> ดูเพื่อนบ้านดูค่ะสวยงามไหมคะบ้านหลังนี้สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะที่ดินค่ะที่เราพามาชม สนใจโทรมาสอบถามกันนะคะ นี่ค่ะมาต่อรองกันถ้าคุณบอกว่าราคานี้สู้ไม่ไหวเราจะพาคุณไปคุยกับเจ้าของที่เลยนะคะ โทรมาสอบถามกันค่ะท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสำเร็จรูปเลยนะคะสามารถปลูกบ้านพักอาศัยได้แล้วก็ทำการเกษตรได้เพราะว่า เจ้าของที่เดิมค่ะยกร่องไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วคุณสามารถเอาไม้อะไรก็ได้มาลงทำการเกษตรได้เลยแล้วก็น้ำก็พร้อมเห็นไหมคะที่เราพาไปดูคลองแต่ตอนนี้ในทีมงานของเราบอกว่าตอนนี้ปิดน้ำอยู่เพราะว่ามีประตูน้ำค่ะถ้าต้องการใช้น้ำแจ้งอบต.และน้ำก็จะไหลผ่านมาค่ะ โอเคค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามค่ะตามกันต่อค่ะว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปชมที่ดินที่ไหนอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ดูค่ะเราพาทุกท่านมาดูด้านข้างค่ะเนี่ยเป็นคลองหลอดนะคะอยู่รอบที่เลยนะคะสามารถดึงน้ำที่เราพาทุกท่านขึ้นไปชมค่ะตรงคลองชนค่ะด้านบนนะคะแล้วก็สามารถดึงน้ำลงมาตรงนี้ค่ะเพราะปัจจุบันเนี้ยที่เราเจ้าของที่ไม่ได้สนใจนะคะไม่ได้ทำการเกษตรค่ะน้ำก็เลยไม่มีแต่คุณสามารถแจ้งให้น้ำ ให้ทางอบต.เปิดน้ำให้แล้วก็ดึงน้ำเข้ามาในสวนของคุณได้เลยนะคะนี่ค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเรื่องน้ำค่ะ โอ้ยสุดยอดเลย เจ้าของที่ทำไปให้สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ สนใจโทรมาสอบถามนะคะ
ไอ้แปลงนู้นผมยังไม่ได้ลงไปดู
ดูมะม่วง มะม่วงอะไรคะเนี่ยออกดอกแล้วแล้วก็มีลูกแล้วต้นมะม่วงแล้วก็ต้นมะพร้าวค่ะ สุดยอดเลยค่ะ